เมื่อคิดถึงการปฏิบัติวิปัสสนา หลายคนอาจนึกถึงการนั่งนิ่ง ๆ ในว่างเปล่า แต่แท้จริงแล้ว วิปัสสนาเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวที่สุด คือการสังเกตกายและใจที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ การสังเกตนี้ไม่ใช่การตัดสินหรือวิพากษ์แต่เป็นการเห็นตามความเป็นจริงอย่างอ่อนโยน เหมือนแสงอ่อนที่ฉายลงบนผิวน้ำ ให้เห็นความเคลื่อนไหวเล็กๆ ของคลื่นอย่างชัดเจน ลองนึกถึงวันที่เราตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน บางครั้งเพียงรู้ตัวว่ามือเรากำแน่น แว่วเสียงหัวใจเต้นเร็ว หายใจตื้น ความหงุดหงิดนั้นจะค่อยๆเบาลง เหตุการณ์แบบนี้เป็นตัวอย่างของการสังเกตกายก่อนที่จะจมลงไปกับความคิด การสังเกตกายคือการเอามือของสติไปสัมผัสกับความรู้สึกทางกาย เช่น การตึง การคลาย ความร้อน เย็น การเจ็บปวด หรือความสบายใจ ไม่ต้องหาทางแก้ เพียงเห็นแล้วปล่อยให้มันเป็นอยู่ เมื่อสังเกตกายได้อย่างไม่ตัดสิน ใจจะเริ่มผ่อนคลาย และเราจะสามารถสังเกตความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ชัดขึ้น ความคิดไม่ใช่สิ่งคงที่ แต่มันเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หากจับเรากับมันเป็นตัวเรา ความทุกข์จะตามมา การฝึกวิปัสสนาช่วยให้เห็นความคิดเช่นเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า บางครั้งมืดครึ้ม บางครั้งสว่างแจ้ง แต่ท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้าอย่างที่มันเป็น ลองฟังเรื่องเล่าสั้นๆ จากชีวิตคนทั่วไป เรื่องแรกเป็นเรื่องของหญิงแก่นายหนึ่งที่ทำงานในเมืองใหญ่ ทุกเช้าจะเดินผ่านสวนสาธารณะสั้นๆ ก่อนถึงสถานีรถไฟ เธอเริ่มสังเกตเรื่องเล็กๆ ระหว่างทาง เช่น กลิ่นดอกไม้ที่บาน ใบไม้ที่ร่วง ความร้อนของแดดบนแก้ม มือที่จับกระเป๋า เธอไม่ได้ตั้งใจฝึกสมาธิ แต่การสังเกตเล็กๆ เหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกเชื่อมโยงกับปัจจุบันมากขึ้น ต่อมาวันหนึ่ง เมื่อมีปัญหาที่ทำงาน เธอรู้สึกเครียดมาก แต่เมื่อกลับมาสังเกตกายอย่างเรียบง่าย หัวใจที่เต้นเร็ว เริ่มช้าลง หายใจตื้นขึ้น และความคิดที่เคยเหวี่ยงไปมาเหมือนถูกคลื่นซัด ก็เริ่มสงบลง